ดวง random นะคะ ตอนนี้มีใครอยากเห็นหน้าคุณมากที่สุด อยากได้ยินเสียงคุณมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคอลหรือได้เจอตัวจริง กดทับปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย เหมือนกับคุณก็มีใจที่นึกถึงเขาอยู่เหมือนกันหรือเปล่า แล้วตอนนี้คุณก็ไม่รู้เลย ว่ามันจะมีโอกาสนั้นเกิดขึ้นจริงๆไหม เหมือนคุณกับเขามีความห่างกันไปแล้ว ไม่ได้ทะเลาะกันแต่ไม่ได้คุยกันเหมือนเดิม อืม ในสื่อโซเชียล แต่เขายังมีการแอบมองคุณอยู่นะ ส่องมองคุณอยู่ตลอด ตัวคุณอาจจะมองว่าจะมองฉันทำไม ถ้ามองแล้วทำไมไม่เห็นติดต่อมา เออ ดูเงียบซะขนาดนั้นเขาคงไปทำงานของเขาเขาคงไม่ได้สนใจอะไร รู้ได้ยังไง เขามีทั้งความคิดถึง มีทั้งความสนใจ มีความกระวนกระวายลึกๆ แต่พยายามข่มใจเอาไว้ว่าไม่ จะต้องไม่แสดงออกขนาดนั้นสิ เพราะอะไร คุณและเขาอาจจะยังรู้จักกันไม่มาก แต่ความรู้สึกมันเหมือนกับผูกพัน เหมือนกับได้เจอคนที่ใช่ในเวลาที่อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้ เพราะว่าได้เจอกันเมื่อไม่นาน แต่ความรู้สึกทำไมมันเยอะได้ขนาดนั้น อืม เขา เขามีความคิดด้วยนะว่า เขาอยากที่จะได้เจอตัวคุณจริงๆอ่ะ อยากเห็นหน้าคุณมากๆ อันเนี้ยเรื่องจริงเลย เพราะอะไรอ่ะ เพราะเวลาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกมีความสุข เขาอยากจะให้เวลาหยุดอยู่ณตรงนั้น ไม่เคลื่อนไหวไปไหน แต่ก่อนเขาก็ไม่ได้สนใจกับในเรื่องความรัก เขาก็อยู่ได้คนเดียวทำงานทำการของเขามีความสุขไปตามอัตภาพ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว ของมันพอได้คุยใช่ไหมมันก็รู้สึก แต่ถ้าไม่เคยได้เจอไม่เคยได้เห็นกันก็อีกเรื่องนึง คุณก็เหมือนกัน คุณก็มีการร้องขอ อยากได้เจอเขาอีกสักครั้งนึงอ่ะ หรืออยากได้คุยกับเขาอีกสักครั้งนึงอ่ะ จะได้ไหมเจ้าคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล คุณก็พยายามทำงานของคุณให้ดี ตั้งอกตั้งใจทำ เพราะคุณมองว่า เฮ้ย ไอ้กฎของแรงดึงดูดเนี่ย เฮ้ย ไอ้กฎของการรักตัวเองเนี่ย อาจจะนำพาให้เขาติดต่อคุณต่างหาก ต่างหากหมายถึงว่าในเวลา private ที่นอกเหนือจากเรื่องงานหรือในสิ่งที่มันควรจะเป็นอ่ะ เขาน่าจะมีการติดต่อมา คิดว่าน่าจะมีการติดต่อมา เพราะใจคุณกับใจเขาอ่ะ มันไม่เคยห่างจากกันเลยนะ แปลก แปลกมากๆ เขานึกถึงคุณ แล้วคุณก็นึกถึงเขา มันเป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยงกัน นั่นแหละ เขาคนนี้แหละ คนที่คุณนึกอยู่ในใจ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คนที่มีผิวสองสีก็ได้ รูปร่างหน้าตีหน้าตาดี น่ารักนะคะ เนี่ยแหละ นึกถึง